ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิเคราะห์ไม่เช้าเกิน ห้า นาที Arbitrum All Time High เป้าเท่าไหร่ย่อซื้อราคาไหนไปครับพร้อมกันในคลิปนี้ คลิปนี้ไม่ใช่การชี้ชวนในการลงทุนแต่อย่างใด โอ้โห Arbitrum นี่มันสุดจริงๆครับ ดีดเกือบแตะ สอง ดอลแต่สำหรับเติ้ลนะความคิดเติ้ลเนี่ย สอง ดอลมันก็แค่ทางผ่านนะเผลอๆไป สาม ดอลด้วยซ้ำไป เดี๋ยวมาดูกันครับมุมมองของคนที่ถือตั้งแต่ หนึ่ง ดอลลาร์เนี่ย มีมุมมองอย่างไรนะครับ แล้วก็ณตอนนี้จะทำตัวยังไงกับมันดี ทั้งคนที่มีของและไม่มีของ อ่ะ ไปเลยกันครับ แต่ว่าก่อนที่จะไปดูเรื่องของ Arbitrum นะ แวะขายของสักเล็กน้อยครับ เติ้ลมีการรวบรวมหลายรวมไอเดียเทรด เหรียญยังไม่วิ่งอยู่ที่จุดซื้อครับ พลาดเรามีเจออีกทีปีหน้าอยู่ในไลฟ์ล่าสุดนะ ซึ่งเติ้ลทำ time stamp ให้ทุกคนแล้วนะครับ ลองไปดูกันได้ อยากให้ลองไอเดียเนี้ยไปแลกเปลี่ยนกัน อย่างน้อยที่สุดเนี่ยจะได้ไอเดียการเทรดเหรียญเพิ่มครับก็คิดว่าธีมนะตอนนี้เห็นไหมอย่าง Arbitrum ที่มันดีดตัวขึ้นไปอ่ะธีมนะตอนนี้ไม่ใช่ธีมของการที่เราจะต้องมานั่งเก็งกำไรบิตคอยน์ละ คือบิตคอยน์ซื้อไว้ก็ดี แต่ถ้าเกิดนะตอนนี้ต้นมีเงินจำนวนเดียวกันเนี่ยก็จะเลือกไปลงทุนกับน่าเป็นตัวเอาคอยที่ยังไม่วิ่ง เพราะถ้าบิตคอยน์จาก สี่หมื่นห้าพัน ดีดไป ห้าหมื่น มันก็ไม่กี่เปอร์เซ็นต์อะแต่ถ้าจังหวะที่บิตคอยน์ดีดขึ้นไปเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ สมมติเอาคอยแม่งดีดไป ยี่สิบ สามสิบ มันตัวดีดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยเต้นคิดว่ามันคงจะได้เปรียบมีโอกาสมากกว่าที่จะไปหาตัวที่ยังไม่วิ่ง แต่ถ้าเกิดพี่บิตวิ่งเนี่ยโหเอาคอยวิ่งกันกระจุยกระจายเลยนะนั้นธีมของเติ้ลนะตอนนี้ยังคงพูดเหมือนเดิมครับว่าก็ซื้อบิตคอยน์ติดไว้หน่อยนะแต่ว่าไปเลือกที่จะหาเอาคอยที่ยังไม่วิ่งซึ่งรวบรวมไปแล้วลองไปแลกเปลี่ยนกันนะครับและตัวของกิจกรรมตรงนี้ครับอ่ากิจกรรมของหมูกระทะเทรดเดอร์นะใครได้รับรางวัลทักมาเพื่อที่จะรับรางวัลนะครับเหลือไม่กี่คนละและใครครับอยากมีกิจกรรมดีๆแบบนี้แจกกันทุกเดือนครับรวมทั้งเดือนนี้กลุ่มหมูกระทะเทรดเดอร์จะมีการแข่งเทรดด้วยอ่าก็ทำได้ง่ายเพียงแค่สมัคร โอ เค เพจของเติ้ลครับและทักแฟนเพจเข้ามาต้องดอยด้วยกันดอยด้วยไก่ที่หมูกระทะเทรดเดอร์ใครมีบัญชีอยู่แล้วทักมาก่อนนะมีวิธีการเข้ากลุ่มให้ได้นะครับตรงนี้มีการอัปเดตแล้วนะสำหรับตัวของปฏิทินเศรษฐกิจใครอยากแชร์ไปให้เพื่อนให้เพื่อนอยากติดดอยแชร์ไปให้มันดูเลยโดยเฉพาะช่วงเวลาเหล่านี้จะเป็นช่วงเวลาของความผันผวนของกราฟต้องระมัดระวังแต่ไฮไลท์ที่มากที่สุดครับคือ Bitcoin อี ที เอฟ วันที่สิบมกราคมต้องมาติดตามกันดูครับว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านถ้าเกิดผ่านก็คง To the Moon สีเขียวแต่ถ้าเกิดเลื่อนหรือว่าไม่ผ่านเนี่ยก็คงจะเป็น To the Moon เหมือนกันแต่เป็นสีแดง <laughs> ก็ต้องติดตามครับอีกประมาณ หกเจ็ด วันแต่ต้องรอดูกันนี่คือไฮไลท์ของเดือนนี้เลยนะครับดังนั้นตรงนี้โพสต์ไว้ที่หน้าแฟนเพจครับแล้วก็แชร์ไว้ใน กลุ่มไลน์และก็ไปดูตรงนั้นได้เลยครับอ่ะลุยกันต่อนะลุยกันต่อค่า funding rate เป็นอย่างไรบ้างนะครับ funding rate ลดลงนะจากจุดศูนย์เก้าไปจุดศูนย์สองก็มาทั้งสองอย่างครับอย่างแรกก็คือวัน <laughs> ก็คือคนเปิด short น้อยลงกับแล้วก็คนเปิด short เยอะขึ้นนะครับแล้วก็คนเปิด long น้อยลงถามว่าโอเคไหมสำหรับเติ้ลก็ถือว่าถ้ามันลดลงแบบนี้นะอ่ามันก็ดีนะครับเพราะว่าทำให้ทุนใหญ่ๆเนี่ยเขาอยากมาเปิด long มากขึ้นเป็นเรื่องราวที่ดีครับนะก็ไม่มีอะไรที่เป็นนัยสำคัญมากแค่แวะมาดูเรื่อยๆเมื่อไหร่ที่เลขตัวนี้มันสูงมากๆเนี่ยเช่นจุดหนึ่งอันนี้ต้องระวังถึงจุดสองที่เป็นการบ่งบอกว่าโอ้โหคนแห่ long funding rate พุ่งกระจุยกระจายอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับดังนั้นไปดู Bitcoin สั้นๆกันดีกว่าแล้ว Bitcoin นะ Bitcoin นะตอนนี้ต้องบอกว่าหลังจากที่ break สามเหลี่ยมขึ้นไปอย่างอลังการเกือบแตะ สี่หมื่นหกพัน และทำ higher high นี่คือสิ่งสำคัญที่เรามาโฟกัสกันครับเพราะว่า Bitcoin ทำ higher high ดังนั้นสิ่งที่เราควรจะโฟกัสมากที่สุดคือโฟกัสการเล่นด้าน long ซื้อถูกขายแพงซื้อที่เรารับไปขายที่แนวต้านย่อ long มากกว่าการที่ short ส่วนเทรนลงมานะครับเพราะ Bitcoin บอกแล้วว่าว่าการที่เขาทำ higher high ตรงเนี้ยคือฉันมีโอกาสที่จะวิ่งขึ้นไปต่อนะหลังจากที่เขาวิ่งขึ้นไปต่อก็มีการพักตัวอยู่ตรงนี้ครับดังนั้นนะตรงนี้เนี่ยก็ต้องรอดูครับว่าพักตัวชุดนี้เนี่ยพักตัวในกรอบสามเหลี่ยมเนี่ยพักตัวชุดนี้จะพักตัวแล้วดีดขึ้นต่อเลยไหมกับอีกกรณีนึงครับคือเฮ้ยขึ้นไม่ไหวว่ะแรงซื้อหมดแล้วเตรียมย่อกลับลงมา retest ที่สามเหลี่ยมตรงนี้มีสองกรณีครับยังคงต้องรอข้อมูลจากตลาดเฉลยบอกเราว่าจะออกหน้าไหนอยู่นะตอนนี้นี่คือตัวของ Bitcoin ครับใครอยากรอเล่นไม่มีของแนะนำว่าให้รอซื้อที่แนวรับเหมือนเดิมนะไม่ต้องไปเล่นราคาครับแต่ถ้าเกิดมันไม่ย่อลงมามัน break out ด้านบนวิ่งขึ้นไปเลยก็ใช้จังหวะในการเล่นสั้นๆเอานะเข้าเร็วออกเร็วเก็บกำไรเล็กๆน้อยๆเอาเอานะครับถ้ามันย่อลงมาค่อยสั่งไม่หนักนี่คือตัวของ Bitcoin นะครับนั้นย้ำเตือนเหมือนเดิมไม่ได้สนใจว่า Bitcoin ขึ้นลงแต่ต้องเก็งกำไรแต่ที่เราสนใจคือถ้า Bitcoin ขึ้น Altcoin จะขึ้นเท่าไหร่นั่นจะเป็นที่มาครับของตัวพี่ใหญ่ของ Altcoin คือ Ethereum นะ Ethereum หลังจากที่มีการโอ้ย่อลงมา retest สามเหลี่ยมเนาะก็มีการวิ่งขึ้นไปและเล็กๆน้อยๆครับเรื่องชุดนี้ไม่ได้มีนัยสำคัญอะไรครับดังนั้นสำหรับเติ้ลนะที่เข้า Ethereum กันตรงไหนวะนี่เติ้ลมีของเนี่ยทุนเติ้ลอยู่ที่ สองพันสองร้อยเจ็ดสิบ นะก็ ถือ run trend ไปอยู่นะครับ ถือ run trend ไปอยู่นั้นใครอยากเข้าตรงนี้เนี่ยดู risk reward ratio ดีๆนะดู risk reward ratio ดีๆ เพราะว่าเติ้ลเนี่ยยังมองว่ายังเข้าทันอยู่เนาะถ้าเกิดว่าเราไปขาย สามพันสามร้อย เติ้ลคิดว่าตัวจุดเนี้ยยังเป็นจุดที่ Ethereum ยังมีโอกาสวิ่งขึ้นไปได้อีกนะครับตามมโน wave ของผมเนี่ยชุดนี้ก็เดี๋ยวขึ้นแรงแล้วนะใครอยากเก็บสะสม Ethereum ตัวนี้ยังพอตามทันอยู่ก็ลองดูนะครับ ซึ่งเติ้ลเนี่ยมีการอ่า stop loss ที่ สองพันหนึ่งร้อย ยู เอส ดอลลาร์ซึ่งซึ่งใครไม่อยาก stop loss ไกลแบบเติ้ลเนี่ยคุณอาจจะเล่นแบบนี้ก็ได้ครับ ซื้อที่ราคาปัจจุบันเนาะ stop loss ที่ low ล่าสุดตรงนี้นะครับ ก็เป็นการเป็นการบ่งบอกว่า เอ๊ะถ้าเกิดว่ามันหลุด low ที่ retest สามเหลี่ยมไปเนี่ยฉันยอมแพ้ก่อนอ่าก็เล่นแบบนี้ยังพอได้อยู่นะครับ เพราะว่าหลังจากที่มันยังไม่ได้ FOMO ไม่ได้ขึ้นอย่างรุนแรงยัง sideway ออกข้างอยู่ยังรอทุกคนอยู่ครับ ลองดูนะว่ามันคุ้มเสี่ยงคุณไหมมันคุณทนแรงได้หรือเปล่า คุณมองไอเดียเดียวกับเติ้ลไหมถ้าคุณมองไอเดียเดียวกับเติ้ลคือ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ ยังคงมองขึ้นอยู่แบบเนี้ยราคานี้ก็ไม่ใช่ราคาที่แพงอะไร เพราะว่าเราซื้อตรงนี้ไปขาย สามพันสามร้อย ก็ยังพอคุ้มความเสี่ยงที่เราจะต้องแบกรับอยู่นะสำหรับตัวของ Ethereum หรือเราจะมองง่ายๆแบบนี้ก็ได้ครับว่าเอ Ethereum เนี่ยจริงๆแล้วนะเขาอะติดแนวต้านอยู่หรือเปล่าอาก็มองได้เหมือนกันช่วงสี่ สองพันสี่ นะครับเนี่ยเอ๊ะติดแนวต้านอยู่หรือเปล่านะเนี่ยชนหนึ่งชนสองชนสามเอ๊ะไม่ผ่านเลยงั้นเราซื้อก่อนดีไหมหรือไอ้นี่ไม่ชัวร์เราขอยืนอยู่เหนือแนวต้านนี้อีกสักรอบหนึ่งถ้ายืนเหนือแนวต้านนี้ได้ค่อยซัดก็ได้เหมือนกันไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกนั้นดังนั้นนี่คือมุมมองของตัว Ethereum ครับขอให้ยืนอยู่เหนือ สองพันสี่ร้อย ได้มีโอกาสที่จะวิ่งขึ้นไปต่อและอาจจะพาน้องๆเอาคอยดีดขึ้นไปตาม Ethereum ก็เป็นได้นะครับดังนั้นไปกันต่อ Arbitrum นี่คือตัวไฮไลท์ของเราเลยครับที่ดีดตัวขึ้นมานะครับอันดับแรกนะอันดับแรกก่อนที่จะไปวิเคราะห์เนี่ยต้องบอกอย่างนี้ครับใครไม่มีของ Arbitrum นะใครไม่มีของ Arbitrum แล้วอยากเข้าเทรดวิธีการที่เติ้ลใช้ครับวิธีการที่เติ้ลใช้คือเหมือนจุดนี้ Arbitrum วิ่งเร็ววิ่งแรงดังนั้นสิ่งที่เติ้ลทำคืออ่านายวิ่งใช่ไหมเมื่อไหร่ที่นายย่อตัวและ sideway นะครับเมื่อไหร่ที่นายย่อตัวและ sideway จุดนี้จะเป็นจุดที่เติ้ลสนใจนะถ้าในอนาคตนะในอนาคตมันมีการย่อตัวลงมาแล้ว sideway ก็เรารู้อยู่แล้วว่าตรงนี้วิ่งเร็ววิ่งแรงมันคงย่อไม่ลึกหรอกไอ้จังหวะที่ย่อไม่ลึกเนี่ยมันชอบที่จะย่อลงมานิดนึง sideway ออกข้างเมื่อไหร่ที่มีการ break out นะเนี่ยเหมือนจุดเนี้ยเมื่อไหร่ที่มีการ break out ของราคาไป break out เกาะ sideway นะเวลาวิธีการเล่นเนี่ย break out ปุ๊บ stop loss ที่ low ล่าสุดแล้วเราก็ run trend ขึ้นไปต่อเก็บกำไรระยะสั้นตรงนี้ได้ อันนี้คือท่าที่เติ้ลคิดว่าใครที่ตกรถ Arbitrum เดี๋ยวเตรียมใช้กันครับ เพราะว่าชุดนี้เนี่ยสำหรับเติ้ลถ้าเรานับตามมโน wave นะ ตรงเนี้ยเติ้ลมองเป็น wave สาม ซึ่งเวลาเติ้ลนับ wave สามเนี่ยเป้าโอ้โหมันแบบ เป้ามันไปได้ไกลทุกทุกเป้าเป็นไปได้ครับเนี่ย ซึ่งตอนนี้มันวิ่งขึ้นไปถึงเป้า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ละนะเติ้ลว่า สอง ดอลลาร์เนี่ยมีโอกาสวิ่งขึ้นไม่ยากครับ สุดสุดปลายทางอยู่ที่ สาม ดอล wave สาม ยังมีโอกาสไปได้ไกลครับ ดังนั้นเป้าไอตัวของ Arbitrum นะ เรามองกาวๆไว้ก่อน เฮ้ย ตรงชุดเนี้ย มันจะไปแบบ มันจะไป สาม ดอลป่ะวะ เพราะว่าตอนนี้เติ้ลมอง Arbitrum เป็น หนึ่ง สีแดงลง สอง เตรียมขึ้น สาม ซึ่งไอจังหวะที่ขึ้น สาม เนี่ย มันก็ประกอบไปด้วย ห้า คลื่นใช่ไหม wave สาม เป็นเต็ม ห้า คลื่นก็คือ หนึ่ง ลง สอง เนี่ย ชุดเนี้ยก็คือวิ่งขึ้นคลื่น สาม อยู่ โดยยังไม่ได้มีสัญญาณกลับตัวลงใดๆ ดังนั้น เราก็จะไม่ได้รู้ว่าเป้าที่แท้จริงเนี่ย หรือว่ามันจะขึ้นไปถึงไหนตรงไหน แต่ในใจเติ้ลนะ เติ้ลคิดว่าช่วง สอง ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังกันหน่อยครับ เพราะอะไรเพราะอะไร เดี๋ยวปิดมโนเวฟไปก่อน นะ ปิดมโนเวฟไปก่อน ปึ๊บ อ่า มาดูกัน เนี่ยชุดเนี้ยวิ่งขึ้นแรงมากเลยเห็นไหมนี่เติ้ลเปิด time frame สิบสอง ชั่วโมง วิ่งขึ้นแรงมากนะครับ ซึ่ง Divergence ตรงนี้ก็ถูกเคลียร์ไปเรียบร้อยแล้ว ดังนั้น สอง ดอลลาร์มีโอกาสวิ่งขึ้นไปต่อได้ เราก็ต้องมาดูกันต่อครับว่าถ้าเกิดในอนาคตมันวิ่งขึ้นไป จะเจอแท่งกลับตัวเมื่อไหร่ จะเจอ bearish divergence เมื่อไหร่ และที่สำคัญที่สุดครับ ที่จะเป็นตัวที่บอกเติ้ลว่าเฮ้ยจุดเนี้ยน่าจะเกิดการพักตัว และใช้กลยุทธ์การซื้อที่เติ้ลพูดในช่วงต้นของ Arbitrum ได้แล้วเนี่ย คือเมื่อมันหลุด low ครับ ถ้าในอนาคตกราฟยก high ยก low ยก high ยก low ยก high ทำ new low พักตัว sideway อ่าจุดสำคัญคือเมื่อไหร่ที่กราฟทำ lower low ครับนะเมื่อไหร่ที่กราฟทำ low lower low ชุดนี้อาจจะเป็นสัญญาณบ่งบอกของการพักตัวของ Arbitrum แล้วนะ ตรงนี้เมื่อมันเกิดขึ้นใครตกรถ เดี๋ยวเรารอย่อซื้อตอนที่มัน break out sideways แบบที่เติ้ลนำเสนอไปช่วงต้นนะครับนั้นนะตอนนี้ก็ปล่อยมันไปก่อนนะเติ้ลคิดว่า สอง ดอลมีโอกาสวิ่งถึง มีโอกาสสูงเลย ถ้า Bitcoin ดีดขึ้นไปต่อนะครับ นี่คือตัวของ Arbitrum นะ ใครถืออยู่แบบเติ้ลนะ แบบเติ้ลเนี่ยทุนดอลนึงก็ run ไว้ก่อนแต่เติ้ลคิดว่ามันเพิ่ง break all time high อ่ะโอ้มันก็คงไม่รีบย่อหรอก นะสองสามดอลกาวๆกันไปนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องมีท่าหนีเนาะหลุด lower low ก็หนีออกมา ใครไม่มีของรอเล่นสั้นๆเมื่อมีการย่อตัวอย่างชัดเจนนี่คือแผนของตัว Arbitrum ครับ และอีกหนึ่งตัวที่เติ้ลคิดว่าช่วงนี้ เป็นยังไม่วิ่งแต่อนาคตตัวนี้ดังแน่นอน <laughs> กาวมากนะ CFX นั่นเองนะครับ CFX ก็จะเป็นหนึ่งตัวที่เติ้ลมีวิเคราะห์ไว้ในไลฟ์นะครับซึ่งมีหลายตัวเลยทุกคนไปดูนะ มันคือหนึ่งในเหรียญยังไม่วิ่งอยู่ที่จุดซื้อนะยังไม่วิ่งอยู่ที่จุดซื้อ ซึ่ง CFX สิ่งที่น่าสนใจคือ CFX เนี่ยมีการเอ่อช่วง ทุกทุกคนจำได้ไหมช่วงที่ เอ่อ อะไรวะ ฮ่องกงติเหรียญธีมฮ่องกงดังๆอ่ะ CFX ตัวนี้ก็ถูกปั่นขึ้นมา ปั่นมาจนทรงทรงกราฟเนี่ยทำ higher high ทำ higher high เปลี่ยนจากขาลงเป็นขาขึ้น จังหวะต่อไปคือย่อซื้อนะนั่นคือจังหวะปัจจุบันที่เกิดขึ้นมานะครับ ซึ่ง CFX ปัจจุบันเองเนี่ยมีpattern สามเหลี่ยมที่มีการ break out ขึ้นมาแล้วอ่าดังนั้นชุดนี้เองเนี่ยเติ้ลก็เลยคุยในไลน์ว่าโอเค ถ้าเกิดมีทรงแบบเนี้ย คือในอดีต CFX เนี่ยมีการย่อลงมาแล้วโดนเทขาย หนึ่ง สอง สาม สี่แหละ สี่ห้ารอบเนี่ย คือวิ่งขึ้นมาโดนเทขายตลอด แต่ปัจจุบันเนี่ยมันเบรกด้วยเนื้อเทียนแบบเขียวเต็มแท่งแบบนี้ก็น่าสนใจที่จะ follow buy และมีเตอร์สับเตอร์นะก็อาจจะ stop loss ที่ low ตรงนี้ครับเนี่ยจุด หนึ่งเจ็ดจุดหนึ่งแปด เพราะทำไมเติ้ลจะ stop loss ตรงนี้ ต้องบอกว่าไอเดียการเทรด CFX เติ้ลมองเป็นสามเหลี่ยมเนาะถ้าเกิดว่าในอนาคตกราฟครับ ร่วงลงมาจนโดน stop loss ของเติ้ลซึ่งอยู่ที่ low ล่าสุดของเขา มันต้องเจออะไรบ้างครับ อันดับแรกหลุดแนวที่เบรกมา อันดับสองหลุดแนวสามเหลี่ยม และอันดับสามโดน stop loss นั่นคือหลุด low ถ้ามันมึงหลุดขนาดเนี้ยมันคงไม่ขึ้นแล้วล่ะแล้วก็เลย stop loss ที่จุดนี้ครับดังนั้น CFX เนี่ยเป็นหนึ่งตัวที่อยู่ที่จุด start อยู่นะ แล้วก็ upside เนี่ยหรือว่าพื้นที่ในการขึ้นเนี่ยยังมีค่อนข้างเยอะครับสำหรับเติ้ลเองเนี่ยถ้ามองแบบต่ำๆเลยนะ แบบมองแบบไม่ค่อยกาวมากก็จะอาจจะมองไปที่โซน ศูนย์จุดสาม ดอลลาร์ครับ แต่ถ้าแบบกาวๆหน่อยไปเจอที่จุดห้านะก็ถือว่าน่าสนใจสำหรับตัวของ CFX ที่ยังไม่ขึ้น เพราะอย่างที่เติ้ลบอกไปตอนแรกครับถ้าบิตคอยน์จาก สี่หมื่นห้าพัน ดีขึ้นไป สี่หมื่นแปดพัน ดีไป ห้าหมื่น เอาคอยพวกเนี้ยที่ยังไม่วิ่งอยู่ที่จุดซื้อ มันจะวิ่งไปเท่าไหร่วะก็เป็นคำถามที่น่าคิดเหลือเกินครับ และแน่นอนว่าไอไอเดียทั้งหมดของเติ้ลเนี่ยทั้งในไลฟ์ทั้งในคลิปนี้เองครับ เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของเติ้ลเท่านั้นนะแล้วทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถแลกเปลี่ยนไว้ที่คอมเมนต์ได้นะครับ เพราะทุกคอมเมนต์เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้เติ้ลมากเลย และที่สำคัญก่อนจากกันไปครับ ก็เรื่องของไลฟ์เนาะอยากให้ไปดูจริงๆครับ เติ้ลคัดเหรียญที่แบบน่าสนใจที่คิดว่าถ้าตัวนี้มือว่างเนี่ยเราไปสนใจเหรียญพวกนี้ก็น่าจะมีไอเดียเทรดกันนะรวมทั้งใครที่อยากเข้ากลุ่ม Mookata Trader ครับมีกิจกรรมดีๆแบบนี้ทุกเดือนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ ก็ทำได้ง่ายเพียงแค่สมัคร OKX ผลิตของเติ้ลครับ ใครมีบัญชีอยู่แล้วทักแฟนเพจเติ้ลมาก่อนนะเติ้ลมีวิธีการให้นะครับงั้นเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยหลักชามะนาวส่วนนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย